มาแล้วจ้า วันนี้สมพรก็มาพร้อมกับมะม่วงเหลืองๆสุกๆ แก่ๆมันๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือมะม่วงเขียวเสวยนะคะ สอยจากต้นนะคะ นี่ลูกใหญ่ด้วยนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็เป็นมะม่วงที่หลายๆคนชอบกินกันนะคะ โดยเฉพาะตัวของสมพรนี้นะคะ ชอบกินมากๆเลย โดยเฉพาะที่เนื้อเหลืองๆนะคะ สุกบ้างไม่สุกบ้างแบบนี้นะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่น่ากินมากๆเลย มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็เป็นมะม่วงยอดนิยมนะคะ นิยมรับประทานผลดิบหรือผลแก่เป็นหลักนะคะ เนื่องจากผลในช่วงที่กำลังใกล้แก่นี้นะคะ จะมีเนื้อขุ่นขาวนะคะ ครีม เนื้อแน่นมีความกรอบแล้วก็มีรสหวานมัน จนได้รับขนานนามว่าราชินีของมะม่วงไทย นี่จ้าปาดหัวออกมานะคะ นี่กำลังสุกนะคะ สุกไม่เยอะนะคะ เนื้อก็จะแน่นมากเลย แล้วก็มีความหวาน ส่วนลูกนี้นะคะ จะเป็นผลที่แก่จัดนะคะ เนื้อเริ่มเหลืองกินก็กรอบอร่อย แล้วก็มีรสหวานด้วยนะคะสำหรับมะม่วงเขียวเสวยนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็เป็นมะม่วงที่นิยมปลูกกันมากเลยนะคะ ก็เชื่อว่าคงมีกันทุกบ้านนะคะ ที่บ้านสมพรเองก็มีอยู่สองต้นนะคะ ปีนี้ติดดกกว่าทุกปีนะคะ แล้วก็ผลใหญ่ด้วยนะคะ เริ่มแก่แล้วนี่ น่ากินมากๆเลยจ้า ปอกเปลือกเนื้อก็จะเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ก็นิยมปลูกกัน ปลูกขายบ้าง ปลูกไว้กินเองบ้างนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ออกดอกก็จะออกเป็นช่อนะคะ นี่ผ่าออกมาแล้วนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ ก็สามารถกินได้นะคะ ใครชอบแบบสุก นี่ก็แบบนี้นะคะ หรือจะกินดิบ นี่นะ ก็จะอร่อยไปคนละแบบนะคะ แต่มะม่วงเขียวเสวยนี้จะมีรสชาติที่กรอบ แล้วก็มีรสหวานนะคะ น่ากินมากๆเลย นี่จ้า วันนี้สมพรก็สอยมาก็เจอลูกสุกสองลูก แล้วก็ดิบสองลูกนะคะ ก็นำมาปอกใส่จาน แล้วก็นำไปแช่เย็น กินก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับมะม่วงเขียวเสวย มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ก็มีประโยชน์ แล้วก็มีสรรพคุณต่อร่างกาย ผลดิบและผลสุกนะคะ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ยังช่วยปกป้องกันโรคเบาหวาน ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็ง กระตุ้นการขับถ่ายนะคะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับผลไม้ชนิดนี้ใครชอบกินบ้างเอ่ย